ด้วยสำนึกพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการท่านรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดต่อจากเมื่อวานที่ว่าคลิปมันยาวไปนะครับ เมื่อวานก็พูดถึงเรื่องที่มาที่ไป ของสรรพสิ่งนะครับเพราะสรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้น แต่สิ่งเดียว มันต้องมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง เหมือนพวกเราที่เกิดมาเนี่ยไม่ได้เกิดมาคนเดียว ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังเกี่ยวพันกับสังคมสรรพสัตว์อีกเยอะแยะ มันจึงเกี่ยวคำกันมันจึงเกี่ยวกรรมกันได้ มันก็มีทั้งเหตุทั้งปัจจัยนะครับยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีโรงไฟฟ้านะครับ ก็จะมีสายไฟฟ้า โรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าส่งผ่านสายไฟมานะครับ มาเนี่ยโรงไฟฟ้าเขาจะมี ไดนาโมเนี่ยเขาปั่นไดนาโม พอไดนาโมหมุนเนี่ย มอเตอร์ก็จะหมุน นะ มันก็เหมือนการขับเคลื่อนเนี่ยมันมี3อย่างเนี่ย เหมือนไอ้ กิเลสกรรม วิบากเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเป็นอย่างเงี้ย คือถ้าเราหยุด ไอ้ต้นเหตุอะ วิบากเนี่ยมันจะเหมือนกับไดนาโม ถ้าเราหยุดไดนาโมหยุดหมุน มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนะครับเนี่ยมันวิธีเปลี่ยนแปลงอะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้อะว่า อะไรเป็นอะไรเราก็ใช้คำว่าอวิชชา ตอนนี้รู้แล้วเนี่ยอย่างรับธรรมะแล้วเนี่ยเราสามารถเอากิเลสกรรมวิบากออกได้ เนี่ย มันทำได้จริงๆนะครับ หลายคนสงสัย แล้วก็มีคำถามมานะครับก็เลยถือโอกาสมาตอบคำถาม คนที่เขาถามว่า โครงการมหาอภัยทานเนี่ยมาจากไหน ก็ตอบว่าเนี่ย มาจาก ปี 2015 เนี่ยมีพระโพธิสัตว์ให้กราบพันกราบให้ตั้งปณิธาน1ข้อนะครับเนี่ย คุณน้อยก็ชวนคนตั้งปณิธาน นานแล้ว อุปสรรคมีไหมครับมี แล้วแก้อุปสรรคได้ยังไงก็ต้องอาศัยบารมีโพธิสัตว์กวนอิมขึ้นไปเคลียร์ให้ พอพระองค์เคลียร์ให้แล้ว มาแต่หนังสือก็มาบอกว่า เป็นปณิธานส่วนตัวนะ เป็นปณิธานส่วนตัวมันก็จะตัดปัญหาเรื่องที่ มีหลายคนบอกว่าเป็นปณิธานส่วนเกินนะครับคือตรงนี้มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งการเข้าใจผิดอะมันก็จะมีกันอย่างเงี้ย เหมือนคนเข้าใจผิดว่ามอเตอร์มันหมุนเองอะ ไดนาโมมันหมุนเอง มีสายไฟมันมีไฟเอง โรงไฟฟ้าเนี่ย มันทำงานเอง คือถ้าเรามองเฉพาะจุดเฉพาะจุดอะแต่พระสิ่งมันก็ทำงานเฉพาะหน้าที่ของเขาแต่ มันเกี่ยวพันกันหมดเลย มันเกี่ยวพันกันหมด ตอนนี้เรารู้ที่มาของปณิธานมหาอภัยทานแล้วนะครับว่าที่ว่าทำได้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันมีกระบวนการอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีคำถามอีกว่า ถ้า เราจะตั้งปณิธานเนี่ยเราเอาใจไหน เอาใจไหนตั้งอ่ะ บางคนเขาบอกต้องเอาใจจริง อะไรใจจริงเขาก็บอกว่าเขายังโลภโกรธหลงเขาตั้งไม่ได้อ่ะเขาว่าอย่างนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย สามใจอ่ะ ไม่ต้องใช้นะครับเราใช้ใจฟ้า ใจฟ้าเนี่ยตั้งปณิธานมหาอภัยทานได้ ใจฟ้านี่เป็นยังไงใจฟ้าเนี่ย จะไม่มีคนผิดอยู่ในใจ เขาจะให้อภัยตอบหรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ใจฟ้ามีแต่เสียสละอุทิศ เนี่ยใจฟ้า มีแต่เสียสละอุทิศนะครับใจฟ้า